คำว่ามารอยู่ในภพภูมิใด และทำกรรมอะไรถึงได้เป็นมารครับ
มารก็คือ สิ่งที่เป็นสิ่งที่นำแต่เรื่องไม่ดีเป็นเรื่องทำให้เราสูญเสียความดีงามสูญเสียโอกาส ที่จะ ประสบความสำเร็จ นี่คำว่ามารเนี่ยก็คือส่วนร้ายๆส่วนแย่ๆ แล้วคำว่ามารอยู่ที่ไหนโดยมากแล้วคำว่ามารเนี่ยพระเจ้าใช้เรียกสิ่งที่มันแย่สิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนสิ่งที่ทำให้เราต้องเสียหายสิ่งที่ทำให้คนนั้น ประสบความทุกข์ยาก สิ่งที่ทำให้คนนั้นไม่ประสบความสำเร็จ คำว่ามารจึงมีทั้งขันธมารขันธมารก็กลายเป็นขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันคือมาร มันหมายถึงว่าพอมีขันธ์แล้วเจ้าขันธ์นี่มันเป็นภาระมันทำให้เราเดือดร้อนบางทีต้องถูกรูปขันธ์ต้องแบกรูปขันธ์ต้องถูกเวทนาขันธ์หลอกถูกสัญญาขันธ์รังแก ถูกสังขารขันธ์หลอกเนี่ยแล้วถูกวิญญาณขันธ์นั้นหลอก นี่คือขันธมาร และเจ้าขันธ์เหล่านี้ มันเป็นสิ่งเป็นทุกข์มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย เมื่อยังต้องเกี่ยวข้องกับการมีขันธ์ไม่อาจสลัดพ้นมันไปได้เนี่ยก็พ้นทุกข์ไม่ได้นั้นขันธ์จึงเปรียบเหมือนมารเป็นภาระเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องแบก นี่คือขันธมาร กับกิเลสมาร กิเลสก็เป็นเหมือนมาร ดังนั้นคนทุกคนมีกิเลสไหม มีงั้นทุกคนมีกิเลสก็แสดงว่าทุกคนมีมาร ดังนั้นใจที่มีกิเลสก็หมายถึงใจที่มีส่วนเป็นมาร อยู่ในใจ ดังนั้นถ้ากิเลสหนานี่มารตัวใหญ่เลยเข้าใกล้ใครก็มีแต่กิเลสตัวเองทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่วเลยนั่นคือกิเลสมาร มันทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนกิเลสบางตัวเนี่ยเผาไหม้คนนั้นกิเลสหลายตัวเนี่ยทำให้คนนั้นเนี่ย ต้องมัวเมาหมกมุ่นเสียผู้เสียคน กิเลสบางตัวเนี่ยทำให้ขวางกั้นในการจะประสบความสำเร็จเลยนี่คือกิเลสมาร อย่างพระเจ้าก็โดนกิเลสมารกวนอย่างเช่นตอนที่ทำความเพียรเนี่ย พอ ไม่บรรลุความสำเร็จใจเนี่ยก็เลยน้อมนึกไปในทางที่จะเลิก ที่จะไม่ทำละไม่มีหรอกเขาจึงเรียกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นความคิดในทางทำให้พระองค์เนี่ย ทิ้งโอกาสของการแสวงหาความสำเร็จถ้าเชื่อเจ้าความคิดอันนั้นคือ เชื่อมารเลยความคิดนั้นคือมารเลยนะนั่นความคิดของคนเนี่ยพร้อมจะเป็นมารเขาเรียกมารดลใจเคยโดนไหมมารดลใจเนี่ยแอบนินทาอาจารย์เนี่ยมารดลใจ เห็นพอมารแล้วบางทีก็แพ้มารบ้างบางทีก็ชนะมารบ้างก็แล้วแต่เลยอันนี้คือมาร มารในที่นี้เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของใจ นะกิเลสก็คือมารขันธ์ก็คือมาร ความคิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในบางอย่างความคิดก็เป็นมาร นี่คือมาร กับมารในภายนอกก็คือบุคคลทั้งหลายเนี่ยที่จ้องแต่ กระทำการมุ่งร้าย จ้องแต่จะระรานไม่เลิกจ้องแต่จะเบียดเบียนเราก็จะรู้สึกว่าบุคคลนั้นน่ะ เป็นมาร มารชีวิต ไปไหนมันก็รังควานทำอะไรมันก็ไม่เลิกเรียกพวกมารชีวิตแค่นี้พวกจอมมาร เนี่ยก็มีหลายมารนะ มันก็จะมีมารประมาณอย่างนี้นะ